สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับเซลล์แจ็คขนตายาวอีกแล้ว แต่วันนี้ไม่มีขนตานะ เพราะว่าเดี๋ยวแจ็คจะต้องไปออกบูธต่อนะครับ แล้วก็ต้องเอารถขึ้นบูธด้วยนะ เลยไม่ได้ติดขนตา อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เซลล์แจ็คจะพาไปดูนะครับ ที่โชว์รูมอีซูซุซอแสงมงคลนะ ที่ลานรอส่งมอบเนี่ย วันนี้เรามีรถรุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็มีแคมเปญอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อใครอยากรู้ เผื่อใครอยากถามนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้ามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Cab 4 Highlander นะครับ พร้อมล้อแม็กจัดทรงนะครับ ทรงจากที่ดูนะน่าจะเป็นหน้า 2 หลัง 4 นะ เพราะว่าโหลดค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับ หน้า 2 หลัง 4 คันนี้จะเป็นสีเทาเอลบรูสนะครับ เป็น Highlander 4 ประตูเกรด Z นะครับ พร้อมมาพร้อมกับนี่เลย ล้อแม็กนะครับ TE 37สีดำเงานะหยอดแดงนะครับ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ด้านในสีแดงนะครับ นี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเธอสวยมากๆ สวยมากๆ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมแล้วก็ขายดีสุดๆของที่ซอแสงมงคลเลยนะครับ ในเวลานี้เนี่ยตัว Z คือ number one เวอร์ number one เลยจ้ะนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นเกรด Z นะครับ มีอะไรที่แบบขายดีบ้างเพราะว่านี่เลย 1 คือไฟหน้า LED นะครับ ไฟหน้า LED Projector Daylight นะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ แล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ลายใหม่ 2025 นะครับผมตัวโฉมใหม่แล้ว แล้วก็ภายในอันนี้อาจจะมองไม่เห็น ภายในนะจะเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะหนังพร้อมกับแอร์หลังนะครับ คันนี้มีแอร์หลังมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด L อย่างคันด้านหลังนี่ คันด้านหลัง 4 ประตู Highlander นะครับ เป็นเกรด L คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อ น่าจะรอเปลี่ยนล้ออยู่นะครับ ถามว่าล้อเดิมรุ่น L เป็นแบบไหนนะครับ นี่เลยนะครับ 4 ประตูยกสูงเกรด L นะครับ ล้อเดิมจะเป็นขอบ 17 อลลอยนะ เป็นแม็กอลลอยจ้าสีนี้เลยนะครับ ถามว่าสวยไหมถ้าลูกค้าเน้นใช้งานไม่ได้เน้นเป็นแบบสายซิ่งสายแต่งนะครับ ล้อเดิมจริงๆก็เหมาะสมแล้วสวยแล้วนะครับสองคันนี้บังเอิญมากติดฟิล์มสีฟ้าใสเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้เกรด L นะ คันนี้เกรด Z ติดฟิล์มสีฟ้าใสเหมือนกันไหนไปดูเกรด L ซิเกรด L นะครับ คันนี้สิ่งที่แตกต่างกันภายในนะครับ 1 คือภายในจะเป็นเบาะผ้าจากเกรด L เป็นเบาะผ้าแล้วก็จะไม่มีแอร์หลัง เห็นไหม ตรงช่องนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับ แต่ว่า 2 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีที่สุดและของที่ในตระกูล 4 ประตูยกสูงที่ซอแสงมงคลนะครับ เพราะว่า 1 คือถ้าลูกค้างบไม่สูงนะครับ หรือว่าโดนปรับดาวมาเนี่ยลูกค้าก็จะเอา L นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขายดีสุด มาคันต่อไปใกล้ๆกันเลย โอ้โห เธอจ๋า คันนี้สวยสวยมากนะครับ เป็น Cab 4นะครับ ตัวเตี้ย Cab 4ตัวเตี้ยเกรด L นะครับ มาพร้อมกับนี่เลยล้อแม็ก MK สวยมากเขากวางนั่นเองนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มฟ้าใสอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าวัยรุ่นอยุธยาแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ย ส่วนใหญ่นิยมจะเป็นถ้าเป็นสายแต่งซิ่งนะครับ ก็จะมีเป็นฟิล์มฟ้าใสหรือว่าเป็นเขียวใสนะ แต่ถ้าใครชอบแบบว่าสายทึบๆหน่อยนะครับ ก็จะมีเป็นเซรามิกสีดำนะครับ ด้านหลังบ้าง ด้านหลังอันนี้จะเป็นของ Cab 4นะครับ ตัว L เกรด L นั่นเอง 2.2 นะครับ นี่ อันนี้ด้านหลังของ Highlander เห็นไหม เป็นตาไฟแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ 3 ชั้นนะ มาเดี๋ยวไปดูต่อ อ่ะ ใกล้ๆกันนี้เลย ใครเดาได้บ้าง เป็นรุ่นไหน เห็นล้อแบบนี้ เห็นท้ายแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Space Cab เกรด S นั่นเองครับ จะเป็นล้อกระทะนะครับ นี้เป็นล้อเดิม คิดว่าน่าจะกำลังรอเปลี่ยนแม็กเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับทำไมถึงจะเป็นตาไฟ 2 ชั้นล่ะ ที่เป็นตาไฟ 2 ชั้นเพราะอะไร เพราะว่าเป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ เกรดเริ่มต้นเกรด S เนี่ยจะเป็นไฟ 2 ชั้น ในรุ่นของ Space Cab นะครับ รวมถึง Cab 4 ตัวเตี้ยด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกรด S ก็จะเป็นไฟ 2 ชั้นนะครับ จะเป็นไฟ 3 ชั้นก็ต่อเมื่อเป็นเกรด L ขึ้นไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าบ้าง ใครที่อยากได้รถใช้งานนะ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ต้องการรถใช้งานจากแนะนำนี้เลย Space Cab นะครับ Space Cab คันนี้เหมาะมากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าเป็น First Job นะหนุ่มสาวโรงงานเพิ่งเริ่มสร้างตัวอยากมีรถใช้นะครับ ก็เป็น Space Cab เนี่ยกำลังสวยกำลังเหมาะเลยนะครับ ถ้ามีงบหน่อยขยับมานิดนึงก็ แนะนำนะครับ ขยับเป็น 4 ประตู ได้เลย แต่ถ้าใครยังงบน้อยอยู่แนะนำเป็น Space Cab สำหรับเริ่มต้นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Space Cab พร้อมแม็กจัดทรงนะครับ ออกรถเริ่มต้น 29,900 นะครับ ขยับมาคันนี้ Cab 4 Cab 4นะครับ พร้อมแม็กจัดทรงตัวเตี้ยนะ ออกรถเริ่มต้น 49,900 นะครับ และพี่ใหญ่ Highlander นะครับ ผม 4 ประตูเกรด Z แล้วก็เกรด L นะครับ เริ่มต้นที่ 49,900 เช่นเดียวกัน ไหนลองไปดูต่อไปสิ มีคันไหนอีกบ้าง คันนี้นะครับก็เป็น Cab 4เช่นเดียวกัน Cab 4นะครับ พร้อมกับ Mac TE นะครับ สีดำ ชุดอุปกรณ์นะครับ เป็นสีน้ำเงิน ปึ๊บ นี่สวยมาก นะ คันนี้ก็เป็น Cab 4เกรด L เช่นเดียวกันนะครับ ได้รับความนิยมสุดๆเลยนะครับ เซลล์แจ็คก็เพิ่งส่งมอบไปนะ เป็นเกรด L เช่นเดียวกันนะครับผม นะขยับมานี่เลย คนถามเยอะมากนะครับสำหรับลูกค้า m i X นะจ๊ะ m i X นี่เลยคันนี้จะเป็น m i X Active นะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ ได้บอดี้7ที่นั่งนะครับ ทั้ง m i X Active แล้วก็ข้างๆกันจะเป็น Elegant เป็นรุ่นที่ขยับขึ้นมาถามว่า 2 รุ่นนี้ต่างกันเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะ ราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับ อย่างActive เนี่ยเริ่มต้น อยู่ที่ราคา 1,194,000 สีนี้เลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน ล้อแม็กจะเป็นขอบ 17 อลลอยคล้ายๆรุ่น L เลยเหมือนกันเป๊ะนะครับ คันนี้ติดฟิล์มแล้วนะครับ น่าจะเป็นบานหน้า 40 ข้างๆ 60 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Active นะครับ จะเป็นเบาะผ้า Active จะเป็นเบาะผ้านะครับ ส่วนพี่ Elegant นะครับจะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังจะออกสีครีมครีมกาแฟนิดนึงนะครับ จะเป็นสี Truffle Brown นะครับ ส่วน พี่ Active นะครับจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมสีดำนะจ๊ะ ไหนลองมาดูพี่ Elegant ซิพี่ Elegant เนี่ยครับคันนี้ ล้อเดิมจะเป็นขอบ 18 นะจ๊ะ ล้อแม็กขอบ 18 จะเป็นลายนี้เลยจากโรงงานเดิมๆนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ แล้วก็คันนี้จะเป็นสีขาวมุกตัวโชว์นี่นะครับ ไม่ใช่ตัวโชว์ ตัวที่รอส่งมอบนะครับ นี่สีขาวมุก หล่อมากๆเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวรอติดฟิล์ม แล้วก็ส่งมอบทำความสะอาดอีกทีนะครับ ไหนขยับมาอีกสิคันหนึ่งนี่เลย 4 ประตูยกสูง Highlander นะครับผมเกรด Z แบบเดิมๆ แบบไม่เปลี่ยนแม็ก ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็นิยมล้อเดิมนะครับ เพราะว่า 1 คือเราได้ยาง Bridgestone ด้วย ได้ยาง Bridgestone จากโรงงานนะครับ ค่อนข้างที่จะถึกทนนะครับ ใครที่เน้นใช้งานบนท้องถนนนะครับ แล้วก็เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นรถคันแรกนะครับ 4 ประตูยกสูง Highlander แบบเดิม ๆ เนี่ยหล่อคุ้มแล้วนะครับผม คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับเพราะก็เป็นล้อเดิมแล้วก็ติดฟิล์มนะจ๊ะ ข้างๆกันเป็น 4 ประตู Cab 4เช่นเดียวกัน แต่เป็นตัวเตี้ย Cab 4เกรด L นะครับ นี่คือล้อเดิม 2 คันแรกที่เราเห็นจะเป็นล้อแต่งใช่ไหม นี่จะเป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อขอบ 16 นะครับ เป็นล้ออลลอยขอบ 16 ของ Cab 4เกรด L นะจ๊ะ ขยับมาข้างกันหน่อยดูซิ คันนี้เป็นพี่ใหญ่เลยรุ่นท็อปนะครับ 4 ประตูยกสูง ตัวนี้ถ้าดูน่าจะเป็น ZP ไหมหรือ M เพราะว่า ZP กับ M เหมือนกันทุกคน ภายนอกนะครับเหมือนกัน อ๋อ นี่เป็นเกรด Z แต่ว่าเปลี่ยนล้อ โอเค นะครับ แสดงว่าลูกค้านะครับต้องการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อแบบ ZP หรือ M นะครับ เป็นล้อรุ่นท็อปเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกอะภายนอกอะดูไม่ต่างกันเลย เพราะว่าทั้ง 4 รุ่นนะครับ 4 เกรดของ 4 ประตูยกสูง ไม่ว่าจะเป็น L Z ZP หรือว่า M นะครับ เป็น body เดียวกันนะครับ body เท่ากัน แตกต่างกันถ้ามองจากตาเปล่าก็คือล้อนะจ๊ะ นะคันต่อไปสีบรอนซ์เงินจ้ะสีบรอนซ์เงิน 4 ประตูยกสูง Highlander ใครที่กำลังรออยู่นะ เดี๋ยวจะพามาดู นะจ๊ะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยคันนี้เป็นเกรด Z นะครับ เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะจ๊ะไม่ได้แต่งล้อนะครับ แต่ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อย นี่น้องเล็กนะครับ Spark สำหรับวัยรุ่นซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์หรือว่าซื้อในนามบริษัทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ Spark ตอนเดียว ขนของ ขนงานนะครับ หรือว่าจะเอาไปติดตู้นะครับ วิ่งเคอรี่วิ่งขนส่งนะจ๊ะ ก็นี่เลยนะครับ เป็น Spark มีเกรด 2.2 แล้วก็ 3.0 นะครับ นี่เลยสีขาวนะครับ ถ้าเป็น Spark นะครับ ก็ราคาเริ่มต้น 2.2 อยู่ที่ 635,000 บาทนะครับ และนี่เลยนะครับข้างๆกันจะเป็น Cab 4 Highlander เกรด Z นะครับคันนี้เป็นสีเทาเอบูเช่นเดียวกัน แต่ว่าติดฟิล์มเป็นสีเขียวใสเห็นไหมเห็นในกล้องเห็นไหมครับ นะจ๊ะ ขยับมาอีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ Mu X Elegant Mu X Elegant สีขาว คันนี้รถลูกค้าจากเองนะครับ รับรถวันที่ 3 นี้นะจ๊ะ ก็เป็น Mu X Elegant คันนี้นี่ลูกค้า request มาว่า อยากได้หลังคา RS ค่ะ อยากได้หลังคาแบบ RS เซลแจ็คจัดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนล้อแล้วก็ติดคิ้วแบบ RS นะครับหล่อๆเลยนะครับ รับวันที่ 3 นี้นะจ๊ะ นี่เลยยังไม่หมดจ้ะ นี่โห รอส่งมอบเยอะมากๆนะครับสำหรับที่โชว์รูมอีซูซุ ซ.แสงมงคลนะครับ ก็ส่งมอบกันกระหน่ำเลย ส่งมอบทุกวันนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเทาเอลบรูซเช่นเดียวกัน เห็นไหมส่วนใหญ่ที่ลูกค้าได้เห็นก็จะเป็น Cab 4หมดเลย Highlander ซะเยอะ เพราะว่าที่นี่ขายดีจริงๆนะครับ นิยมในรุ่นของ Cab 4เกรด L เกรด Z นะเยอะมากๆเลยนะครับ ข้างๆกัน Space Cab Space Cab โอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็พาไปดูกันแล้วนะสำหรับรถที่รอส่งมอบของที่ซ.แสงมงคลในวันพรุ่งนี้และนะหมดร้านนี้น่าจะไม่เกิน 3 วันนะครับ แล้วก็ใครนะฮะที่อยากได้รถรุ่นไหน อยากเห็นรถรุ่นไหน อยากให้แจ็คพาไปดูรถรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวทักมาได้เลยนะครับที่ข้อมูลด้านล่างนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวแจ็คพาไปดูพาไปชมแบบใกล้ชิดแบบเจาะละเอียดได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย